สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับพวกผมครอบครัวตัวหล่อหรือพี่น้องสามปอนะครับ วันนี้ภูมิใจเสนอ คลิป ครอบครัวหรรษานะครับคุณพ่อคุณแม่ พาหนูมาทำบุญที่ วัด บางนานอกนะครับซึ่งเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้คุณพ่อก็มาแก้บน <laughs> หลังจากที่เจ้ากรรมนายเวรนั้น นะครับตามราวีหรือตามทวง ก็เลยนะครับเรื่องงามยามดีนะครับทั้งครอบครัวเข้ามาเที่ยวที่วัดดังกล่าวนะครับ เอ่อพี่ปัด น้องปราบแล้วก็น้องปลื้มก็โอ้เฮฮาปาร์ตี้มากแล้วก็มีคุณยายรินนะครับแบกหน่อย <laughs> เพราะว่าน้องปลื้ม ไม่ยอมเดินนะท่านผู้ฟังครับ ไม่ยอมเดินนะฮะ คุณยายนะครับก็ต้องรับบทหน่อยนะครับแบกและหนูก็ ไม่ใช่ตัวเบานะฮะ <laughs> หนัก บอกคำเดียวว่าหนักนะครับอพอมาถึงนะครับเราก็เดินไปที่ บริเวณชายชายน้ำนะครับเป็นศาลาชายน้ำ นี่คือแม่น้ำบางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่ปากน้ำ น้ำก็จะไหลลงอ่าวไทยนะครับซึ่ง ผม กับคุณแม่นั้น เดินทางไปก่อนแล้วนะครับอยู่กับหลวงพี่แล้วก็ นี่ไงฮะพี่ปัดก็เลยวิ่งมาอ่าทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ครับ แล้วก็คุณแม่ก็นั่ง เสวนาธรรมกับ เอ่อ เอ่อ หลวงพี่นะครับ ก็มี
อืม
เรื่องราวอะไรต่างๆมากๆเลยนะฮะว้าวเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่ผมเองนะฮะน้องปรับก็พยายามที่จะเป็นเพื่อนแม่แต่ว่า เราฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เลยมาขอเดินดูบรรยากาศนะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยานิดหนึ่งนะครับนี่คือบรรยากาศของ เอ่อชายน้ำที่วัด บางนานอกนะครับท่านใดผ่านไปผ่านมาแวะมาทำบุญได้นะครับมี เอ่อหลาย อย่างให้ท่านบูชานะครับท่านใดจะทำบุญทานทานก็สามารถทำได้ที่นี่ ส่วน น้องปลื้มกับคุณยายก็เนี่ยเดินเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะนะครับก็ยังเดินไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับฝึกเดินไปเรื่อยๆนะครับคุณยายรินก็ รับบทหนักหน่อยครับกับหลานนะครับตัวเล็ก
ใช่ครับ
<laughs> ว่ากันนะกว่ามันจะโตนะครับคุณยายบอกคุณหลังพังเลย <laughs> ช่วยไม่ได้ ส่วน พี่ปรัดก็แม่นะสนุกสนานใหญ่ครับเห็นเรือนะฮะเห็นเรือแล้วก็เห็นเรือบรรทุกสินค้าเห็นเรือนะครับผ่านแม่น้ำ เจ้าพระยาก็นะอยากลงนะครับคุณพ่อครับหนูอยากลงหนูอยากลงลงไม่ได้นะลงไม่ได้นะสถานการณ์แบบนี้ไม่ควรลงเพราะว่า นะฮะน้ำก็ลดด้วยนะครับที่สำคัญก็คือว่าทั้งสามชีวิตเนี่ยจะเอายังไงกันนี่ครับก็เลยบอกไม่ลงไม่ลงไม่ลงดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวนะฮะ ก็ ดูบรรยากาศก่อนนะครับดูบรรยากาศก่อนนะครับเดี๋ยวมาว่ากันตอนต่อไปครับ หลังจากที่พวกเราเดินเหนื่อยกันแล้วนะครับก็ได้ พิธีในการที่จะผูกข้อไม้ข้อมือด้วยสายสิญจน์จากหลวงตานะฮะซึ่ง พี่ปรับนะครับก็ได้รับการผูกสายสิญจน์คนแรกนะครับผูกที่ข้อมือนะฮะ ส่วนน้องปราบนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับหลวงตาก็ ผูก ได้สายสิญจน์ให้นะครับพร้อมกับอวยพรนะครับ นะครับบอกให้เรียนเก่งนะเรียนเก่งแล้วก็อย่าดื้ออย่าซนนะครับ และก็ให้ตัวแสบ น้องปลื้มนะครับก็ ถึงคิวต่อไปนะครับที่หลวงตานั้นจะผูกได้ สายสิญจน์ให้ที่ข้อมือนะฮะอ้าวน้องปลื้มเอาแขนมาเลยครับลูกยื่นแขนมาเลยนะครับดูสีหน้านะ <laughs> ดูสีหน้าแม่นะฮะสีหน้าแววตานะครับจ้องไม่กระพริบเลยนะครับเอ๊ะทำไมอ่า หลวงพ่อคนนี้พระคนนี้แต่งตัวแปลกๆเลยนะฮะคุณพ่อนะฮะแล้วบ่นอะไรนะเนี่ยพ่นน้ำอะไรมาเนี่ยฮะ นะครับช่วงโควิดก็ทุกคนก็ใส่แมสกันนะครับแต่น้องปลื้มนั้นยังเล็กอยู่ก็เลยจำเป็นจะต้องถอดแมสนะครับใส่ไม่ได้อ่ะ เมื่อหลวงตานะครับผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จแล้ว นะครับก็รุ่นใหญ่นะครับไฟกระพริบบ้างนะครับทางด้านของคุณยายก็ นะได้ รับการผูกสายสิญจน์ต่อไปนะครับที่ข้อมือนะครับ
น้องขวัญน้องขวัญ
ขอให้สุขภาพข้างในสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนและก็ที่สำคัญนะฮะ ขอให้เจอเนื้อคู่ไวๆนะครับผู้ใหญ่ <laughs> เนื้อคู่น้องปลื้มอ่ะเอาอย่าเอาเอ้ยน้ำเจอน้ำมนต์แล้วสะดุ้งนะสงสัยผีวิญญาณผีออกไปเอาสะดุ้งนะฮะเอาละครับมา
เคาะหัวหน่อย
เกรกหัวหน่อยเคาะหัวหน่อยเอาร้องไห้เลยนะครับกลัว <laughs> กลัว
เออ
นะครับกลัวน้ำมนต์นะครับอ้าวรับพรกันหน่อยนะครับหลังจากที่รับพรแล้วนะครับเราก็
ไปไปไป
เดินสำรวจและก็เดินเที่ยวกันต่อไปครับดูหน้าน้องปลื้มสิครับไม่สะเบยเลยนะครับไม่สะเบยเลยนะครับ และต่อไปนะครับก็นะฮะคุณแม่ก็เตรียม ถวายชุดสังฆทานแล้วนะครับเพื่อ
เดี๋ยวแม่เขาไปแลกตังค์ก่อนหาตังค์ก่อน
ไปทำบุญครับถวายสังฆทานกันต่อไปนะครับอ่ะคนนี้ก็ นะ น้องพี่ปลัดนะครับเดินหน้าเลยนะครับ
มาให้พ่อ
เอ่อถือชุดสังฆทานไปนะครับส่วนผม นะครับน้องปราบ กับน้องปลื้มก็ตามไปแล้วนะฮะพี่น้องสามปอนี้
ไปไปไป
สนุกสนานและก็ทำบุญด้วยกันนะครับเพราะคุณพ่อนั้น นะฮะประสุเข้าประเสาแทรก และที่สำคัญเจ้าเวรกรรมเยอะจริงๆเลยนะครับวีรกรรมเยอะจริงๆคุณพ่อดรชาญนะครับเอาละครับ เรา
แอลกอฮอล์ก่อนนะครับ
นะครับก็มาถึงที่ศาลาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะนั่งประจำจุด
เอามากินคนไปแล้วน้องถอดถอดรองเท้านะลูก
ที่เห็นที่อยู่นะฮะเป็นเรื่องของ social distancing นะฮะ ล็อกใครล็อกมันนะครับแบ่งปันบุญกันทั่วหน้า นะครับอ่ะแล้วก็
อืม
นั่ง นะเพื่อเตรียมที่จะถวายสังฆทานนะครับรอคนอื่นด้วยนะครับ เอ๊ะนะฮะ อ่ะ ต้องดูกันต่อไปนะครับตอนนี้กันเนี่ยเป็นยังไงล่ะครับผมนี่ครับ นี่แหละครับแล้วก็คนถ่ายภาพนี่ก็มือก็แกว่งไปแกว่งมานะเอาแล้วตัดมาหาควายกันต่อไปแล้วครับ
น้องปากน้องปากน้องปาก หยิบยาก เดี๋ยวชื่อมา
นะฮะ
ไม่หนูต้องหยิบยังไงทีครับ
ควายคนนี้นะครับคือหลังจากที่เราทำบุญกันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็พาหนูนี่ครับ
เออ หรือถือนี้ก็ได้อ่ะ
มาทำบุญสุนทานนะครับให้ อาอาหารควายนะครับโดยซื้อหืญ้า
อ มไปเอายื่นให้กันนะไป
ครับ มาให้นะครับน้องปลื้มน้องปราบและก็
อืมใช่ใช่ใช่
คุณพ่อด้วยนะแต่ที่สำคัญท่านผู้ฟังนะครับระหว่างที่เรานั้นกำลังให้อาหาร
มายื่นให้เลย
ให้หญ้ากับควายอยู่นั้นเชื่อหรือไม่นะครับว่านะสักครู่นะฮะก็จะมีรถกู้ภัยนั้นบรรทุกศพมานะฮะซึ่งนี่มาแล้วครับ
เออ เรียกอะไรเนี่ยควายใช่ไหม
เป็นศพของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้านะครับ
ควาย
ก็
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
น่าสลดหดหู่ตรงที่ว่าไม่มีใครมาเยี่ยมเยียนเลยนะครับ
อ่ะส่ง
ญาติก็ไม่มีโอกาสได้ดูหน้านะครับเห็นมาแค่
หมดแล้วครับเราไปทำอย่างอื่นด้วยป่ะทำอย่างอื่นด้วย
เราไปไปให้หันแม